รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
โอ้โหดินสไลด์ทับคนตายครับพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีวันพฤหัสรู้ฟ้าทันฝนกับผมพง-ศศิพงศ์ครับเหตุเกิดขึ้นกลางหมู่บ้านหนองโต๊ะปานที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเลยนะครับนี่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 รถแบ็คโฮยกศพขึ้นมาแล้วนะครับเรื่องของเรื่องนะคนงานเนี่ยที่ตกลงไปตายเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงปากหลุมที่เขาขุดหลุมที่จะวางสายไฟส่องสว่างริมทางเอาไว้นะครับปรากฏดินข้างหลังสไลด์ดันหัวทิ่มตกลงไปตายคาที่เลยนะครับบรรดาไทยมุงก็มาบรรดาเพื่อนๆเสียอกเสียใจกันใหญ่เลยนะครับลงไปช่วยเอาไว้ไม่ทันบางคนต้องดมยากันเลยเพราะว่าจะเป็นลมเป็นแล้งเลยครับ
ลึกไหมเนี่ยเนี่ย
มันสักสามเมตร
อืม
ดินมันเขาไม่ตันเลย
แกลงไปกี่คนคนเดียว
แกลงกันนั่นอยู่คนเดียวแต่ว่าแกอยู่กลางๆนั่นไปแหละ
ตรงนี้มันก็ลึกปีเซ่เหรอ
มัน ต่อรถก้าวไปฝั่งนู้น
อ๋ออีจอต่อ
ย้อนได้ไปรถไปตากไฟนู่นครับมันลึกสามเมตร
ลึกลึกลึกไปกี่เมตรไม่ได้
ลึกสามเมตร
สามเมตร
ซึ่งบ่อนั้นมันฟังหนึ่ง
นอกจากดินสไลด์ต้องระวังแล้วนะครับน้ำท่วมน้ำหลากต้องเตรียมความพร้อมกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่สิบจังหวัดทางภาคใต้ตอนกลางลงไปจนถึงทางตอนล่างของภาคเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสีเหลืองจะมีฝนถล่มอย่างหนักนอกจากนี้ยังต้องระวังอันตรายจากคลื่นลมพัดแรงด้วยนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยจุดไหนที่ฝนตกหนักคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรเลยนะครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากลมมรสุมที่พัดแรงเพราะว่าลมหนาวประเทศจีนแผ่เสริมลงมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปยันเย็นนู่นนะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงตอนล่างของภาคฝนจะตกอย่างต่อเนื่องแต่นี่ยังไม่น่ากลัวเท่านะครับหลังเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียจะถูกดันขึ้นมาจุดสีแดงๆตรงนี้นะครับใครอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีฝนถล่มอย่างหนักมากเตรียมความพร้อมกันด้วยนะครับถึงสว่างถึงสายของวันพรุ่งนี้นู่นเลยนะครับขณะที่ทางตอนบนของประเทศหลังจากที่ผ่านพ้นอากาศแปรปรวนไปแล้วนะครับอุทยานวานอนที่จังหวัดยะโสธรตรงนี้อุ้ยบรรดาลิงแจ๊กยักษ์ออกมาเพ่นพ่านกันเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ได้มาขออาหารแต่มาอาบแดดเพราะว่าลมหนาวพัดโชยอย่างต่อเนื่องตรงไหนที่แดดลงมันก็ขยับเข้าไปจองพื้นที่กันนะครับมีภาพน่ารักน่ารักของคู่แม่ลูกด้วยนะครับนี่ อุ้มลูกมาเลยนะครับลูกบอกว่าแม่แม่ทำไมมันเย็นขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โห แข็งไม่หมดแล้วนะครับเออนอกจากนี้ยังมีลิงคู่ผัวเมียกันด้วยโอ้ยมานอนอาบแดดกันสวีทหวานแหววอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับใครไม่มีผัวมีเมียมาเดี่ยวเดี่ยวต้องไปนั่งกันกลางถนนแบบนี้มองไกลๆไม่ใช่นกเพนกวินหนีหนาวมาจากขั้วโลกเหนือนะครับพ่อพ่อแม่แม่เออเห็นแล้วน่าเอ็นดูจริงๆนะครับทางตอนบนของประเทศวันนี้อากาศเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศาหนาวสุดเย็นสุดยังอยู่ที่ภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบ สิบสอง องศา เย็นฉ่ำจิตฉ่ำใจมากๆเลยนะครับ ริงอะริงจักจักรักอะรักจริงๆนะพี่หลี่พี่ก้อย รู้ฟ้าทันฝนกับพงทุกวันทุกแพลตฟอร์มที่นี่ สวัสดีครับ
อืม
ลพบุรีมีลิงแต่รักจริงๆมีที่ไหนอะพง
เออ อุ้ยตามหาอยู่ใช่ไหมเออตามหารักจริง
ตามหารักจริงให้พี่อู
เออดูดิ
ก็ตามมาหลายสิบปีแล้วฮะ
เออเหรอ โยงเขาแบบนั้นอีกนะคะแต่จริงๆอ่ะอย่ารักกางเกงลิงก็พอ
<laughs> จริง
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม